ของติดตัวตั้งแต่เกิดอะ
เฮ้ยเรายังไม่ได้เปิดรายการเลย
เออ
สวัสดีค่ะ
แต่ว่าเด้อเขาว่า
เราจะไม่พูดคำว่าสวัสด
สวัสดีค่ะนี่แพรแล้วก็บอกอัพชื่อขึ้นมาปุ๊บแพร
ี นี่แพ้ มากับฟี่แล้วก็มากับ
ตาย
อีสัน
ไทย
คำเตือนสำหรับ vlog นี้เป็นการจัดทำโดยมือใหม่ที่อยากดังเบาๆจ้า เนื้อหาก็ไม่มีอะไรมาก จะเป็นการสุ่มเที่ยวสุ่มชุด สุ่ม blah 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 แล้วก็ออกไปเตร็ดเตร่หลังจากได้รับชมแล้วคอมเมนต์กันเบาๆนะคะ เดี๋ยวคนทำใจเจ็บหมด
น่าจะไม่ค่อยทายมันไม่เห็นจะเห็นมันไม่ค่อยจะเห็นมึงแล้วเนี่ย
เห็นกูแค่ไม่ได้พิงหลังลงมาเฉยๆใช่ใช่กูต้องพิงถ้าเผื่อถ้ากูนั่งหลังตรงมันจะเห็นแบบกูอย่างนี้ไปเลยแหว
มึงอ๋อมึงต้องพิงเหรอมัน
เฮีย
เอาไปเห็นกันทุกคนนะ
นั่งไปนะแบบเนี้ย
มึงต้องทำขนาดนั้น
แต่กูรู้สึกเหมือนกูห่างไกลแพ้
แต่ตา เอาอะไรวะ
มันเห็น มันเห็นไอ้นี่
มันเห็นเนี่ยแล้วก็สีขาวอันเดียวที่ตั้งตรงกลางอย่างเงี้ย
เหี้ย มึงจะกินอะไรแม็กเหรอ
แม่
แม็ก
มี KFC ด้วยนะมีเบอร์เกอร์คิง
นี่ไหม อยากกิน
กินอะไร
อยากกินไหมอยากกินเบอร์เกอร์ซามูไร
กูอยากกินอันนั้นอะแพนเค้กอะ
เป็นอะไร อ๋อแพนเค้กนั่นของแม็กหรือของอะไร
ของเบอร์เกอร์คิง
ของเบอร์เกอร์คิงวะ
เอองั้นเดี๋ยวแวะ
เดี๋ยวค่อยไปแดก
เฮ้ยแต่มันน่าจะมีชุดอันนี้อยู่ปะชุด
แม็ก
breakfast ของแม็กอะ
เออนี่มันเที่ยงแล้วนะกูไม่แน่ใจว่า breakfast กู
หมดยัง
ขายให้กูเด้อ
กูอยากกินกาแฟอะ
สวยงั้น กูบอกเองคนเราต้องชื่นชมตัวเองก่อนออกจากห้อง เนี่ยมึง
อะไร
ดอกในคิงดอม
เอ้ย
ไหน
เออ
มึงนี่คือดอกในคิงดอม
มึงตายไปเดี๋ยวกูฆ่ามึงเอง
มึง ไม่กูต้องกรีดหน้าผากมึงนะแล้วก็ฝังดอกไป
มึงเนี่ย เราต้องถ่ายแบบนี้มันถึงจะเห็น
แล้ว
นี่นะคะคือดอกในคิงดอม
ที่เราดูกันเมื่อคืน
ที่อะไรนะที่มันเป็นดอกทำให้ฟื้นคืนชีพเป็น
มือจากเป็น
คนตายฟื้นคืนชีพแต่ต้องแลก
ตาย
เออ
ด้วยงานด้วยอะไรสักอย่าง
เออต้องกรีดหัวแล้วก็เอาอะไรเข็มเจาะหัวเลย
มึงเลยสั่งปะ
เออว่ะ
อีสาน
เฮียกูจะตามเขาอย่างเดียวเลย
เนี่ยนี่กูเปิดได้
มึงเอาอะไรนะทายซามูไรเหรอ
เอา
เราเอาชุดซามูไรเบอร์เกอร์หมูซามูไรเบอร์เกอร์หมูหนึ่งค่ะ กลับบ้าน8 บาทเงินทอนเรารับอาหารและต่างถัดไปค่ะ
เอ้ย โอเค
เราก็ต้องใช้ชีวิตแบบ new normal แล้วนะคะทำอะไรก็ต้องมีแอลกอฮอล์
ถ้าประเทศไทยไม่ดีขึ้นเราก็จะใช้ชีวิตกันอย่างนี้ค่ะ
เอออย่า
เฮ้ยเราไม่ได้อยู่ประเทศไทย
อยู่ประเทศอะไร
เราอยู่ประเทศไหน
ประเทศไหนก็ไม่รู้
เออวันนี้จากการที่สุ่มอะไรนะสุ่ม
แรนดอมสถาน
เขาเรียกว่าสุ่มอะไรนะแรนดอมสถานที่เที่ยวนะคะเราได้ว่าจะไปเที่ยว
สุ่มสถานที่
วัด
วัด
วัด ซึ่งเราก็จะไปขอพรเลย ให้เพื่อนๆได้งานใหม่หรือว่ากิจการหรือกิจกรรมที่กำลังทำอยู่ตอนนี้รุ่งเรือง
รุ่งเรือง
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไปวัดไหนติดตามตอนต่อไปเลยค่ะ
2,000 years later.
อ๋อจบค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้เราอยู่วั
วัดพระขาว
ดพระขาวหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นวัดแรก เขินว่ะ
เก่งจ้ะ
ตัวเองเลยอะแพ้
แล้วกูจะต้องพูดไงเฮียตอนนี้อยู่วัดที่ขาวนะจ๊ะ
แล้วก็เป็นตัวต่อของตัวเองนี่แหละมึง
ตอนนี้
เหมือนคุยกับป้านุ่น
เออเอออีป้า
คุยกับป้านุ่น
ตอนนี้กูอยู่วัด
ตอนนี้กูอยู่วัดพระขาว
ตอนนี้อยู่วัดพระขาวนะคะ ตอนนี้อยู่วัดพระขาวค่ะเป็นวัดแรกที่เรามากันนะคะ
แดดประมาณ
ใช่ กี่องศา
กี่องศาไม่รู้
40ได้
เออ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันข้างในกันนะ
นี่นะคะ
ก็ เราจะพูดอะไรอะเราต้องพูดยังไงอะ เอาไปได้เลยเหรอ
หยิบได้เลยใช่ไหมคะ
ได้หยิบได้เลย
ไม่ต้องส่งต่อ
มึง
ทำไมอ่ะ
หยุดเชื้อ
เอาสีเหลืองด้วย นี่นะคะเราก็ได้มาแล้ว
ฟี่ผู้เป็นศาสนาคริสต์
เออ
หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ตามมาจ้า อะไรนะคะหลังนี้เหรอคะ
หลังนี้
นี่มุกปะเนี่ย
อ๋อ อะไรนะมึง
เนี่ยเหมือนโจ๊กแก้วแป้งเก่า
รอเพื่อนๆเข้าห้องน้ำ เราก็จะไปดูที่อื่นก่อน แทบจะไม่ค่อยมีอะไรเลยแต่แสงตรงนี้สวยมาก ไม่ใช่ตรงนั้นเพื่อนตรงนี้
ฝั่งโน้นนะ
มัน
อย่าไปพูด
ถ่ายก่อน เนี่ยแสงสวยปะ
เออเดี๋ยวเราไอ้ไทยมาแล้วเราหาประวัติหลวงปู่ทิมกัน
เออ
คือไม่งั้นเราจะไม่มีอะไรเลย
ไม่มีสาระ
หรือว่าเราควรมีปฏิสัมพันธ์กับคนไหมแล้วก็ถามว่าแบบเอ้ยอันนี้วัดหลวงปู่ทิมคือมายังไงเป็นมายังไงคะ
มองหน้ากันปุ๊บ
อ๋อ
ปอปะ
รถติดอ่ะ รถข้างหน้านี่ไม่ใช่รถทีมงานเรานะคะทีมงานเรามีกันแค่สามคน
รถทีมงานเหรอวะ
อ่า
เดี๋ยวนี้เรามีรถทีมงานเหรอ
ใช่ใช่ เขาบอกแล้วนะว่าไม่ใช่ทีมงานเรามีแค่3 คนค่ะ
เฮียเศร้าอ่ะ
Production ตัดต่อโปรดิวเซอร์ create
อันนี้คือที่ plan ไว้ในหัวนะคะแต่สำเร็จหรือเปล่าไม่รู้คลิปนี้ทุกคนอาจจะได้ดูหรือจะไม่ได้ดูก็ได้
ก็ไม่รู้
ปลาแบบมินิปลา เฮ้ยมันไม่ออกอ่ะ
อันนี้
ไม่เอากูเปิดให้มันน้อยเอง ให้อาหารปลานะคะ มันไม่ไปไหนเลย เฮีย
น้ำเต็ม
นี่กดแล้วใช่ไหม มันไม่สะท้อนปะเนี่ย
มองไม่เห็นนะ
เออมันมองไม่เห็นว่ะ
โอ้โหกูย้อนแสงตากูเบลอเลย
ได้อยู่มั้งอ่ะครั้งนี้ไหม
มันจะมืดไหม
มาเดี๋ยวกูถือเอง
น่าจะย้อนแสงตรงนี้น่าจะย้อนแสงตรงนี้น่าจะถูกอ่ะ
ตรงนี้เนาะ ก็สำหรับวันนี้ที่เราสุ่มเที่ยววัดก็มีวัดวัดเราไปวัด
เออ
วัดพระ
อะไรบ้างนะวัดพระ
วัดพระขาว
ขาว
ขาวแล้วก็วัดพระวัดบางโคนมแต่วัดบางโคนมเนี่ยเขาปิด หลังโควิดแล้วค่อยเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่แล้วก็เราแวะมาที่วัดพนัญเชิงก็มาให้อาหารปลา แล้วก็ไม่มีอะไรหรอก VLOG แรกของเรา <laughs> ก็มีเท่านี้ใช่
มีแค่นี้สุ่มมาวัดก็ไม่รู้จะไปไหนเพราะว่าวัดบางที่เขาก็ปิดกัน
ใช่แล้วก็ คอนเทนต์ก็ยังคิดไม่ออกอ่ะเดี๋ยวขอไปนอนคิดแล้วก็ตัดต่อกันเนาะแล้วก็ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะไปไหนก็เดี๋ยว ไปติดตามเอาก็แล้วกัน
เออเดี๋ยวเราก็จะสุ่มต่อไปว่าเราจะไปที่ไหน
<laughs> โอเค ใช่แต่งตัวยังไงหรือว่ามีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวก็คงเพิ่มเข้ามาจากก็อาจจะดีกว่า VLOG นี้
เฮีย vlog ไหนก็ดีกว่า
<laughs> ก็อาจจะ
vlog นี้
ใช่ก็อาจจะดีกว่า vlog นี้วันนี้ก็ไม่ค่อยได้เตรียมตัวอะไรกันหรอก
เออ
โอเค
ถ้าสมมติได้ลง YouTube แสดงว่าตัดแล้วได้ออกแต่ถ้าสมมติไม่ได้ลงก็คือตัดแล้วไม่ได้ออกไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ อ่ะ อาจจะผ่านไปหลายๆคลิปแล้วก็เดี๋ยวเอามาให้ดูว่าคลิปแรกที่เราทำมันเหี้ยขนาดไหน
เป็นยังไง
<laughs> โอเคงั้นไปก่อนนะบ๊ายบาย